สวัสดีค่ะ อิงอิงชนกประสาทรองชนะเลิศอันดับสอง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบแปด นะคะ ในเรื่องของการเลือกการทำหัตถการผิวหน้านะคะ เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ โดยเฉพาะยิ่งเข้าวัยใกล้จะ สามสิบ นะคะทุกคน ปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ความหมองคล้ำนะคะ ในเรื่องของความไม่กระชับของผิว ความไม่เรียบเนียนของผิวเนี่ย เป็นเรื่องที่แบบปัญหาโลกแตกสำหรับสาวๆแบบเรามาก ก็เลยตัดสินใจลองเข้ามาใช้บริการที่ Privato นะคะ ก็เลยได้เจอคุณหมอเจินค่ะ คุณหมอเจินก็แนะนำว่าอย่างน้องอิงเนี่ยควรจะต้องใช้โปรแกรมนี้เลย Sofwave ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Sofwave นะคะทุกคนคือเขาใช้คลื่นความถี่ที่มีความถี่สูง ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าเจ้าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะในประเทศไทยอะทุกคน ทาดา เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก่อนทำเนี่ยเองรู้สึกว่าแบบกลัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าเอ๊ะมันจะ burn หรือเปล่า มันจะร้อนหรือเปล่า เราจะแบบรู้สึกทรมานไหม แต่พอหลังทำนี่คือแบบฟินมาก ไม่ burn ไม่เจ็บ ไม่ร้อนเลยนะคะ คือตอนที่ทำเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแบบจี๊ดๆเล็กๆ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าทรมานหรือทนไม่ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ พอหลังจากทำมาแล้วเนี่ย คือรู้สึกว่าหน้าแบบกระชับแล้วก็อิ่มฟูทันทีเลยค่ะทุกคน คือแบบเราสามารถที่จะสวยได้โดยที่ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องทรมานนะคะทุกคน ต้องลองแล้วปะคะ Sofwave ที่ Privato Clinic ค่ะ